ราเมงข้อสอบหน่อยไปกินมาใช่ไหม
นี่ใช่
อร่อยปะ
อร่อย <laughs> ปกติอะ ปกติข้าเป็นคนไม่ค่อยชอบกินราเมง
เออ
เท่าไหร่
อืม
เพราะว่ายังไม่เจอร้านที่รู้สึกว่าแบบอร่อยแต่ว่าร้านนี้อร่อยมาก อร่อยจนรู้สึกว่า
แต่จริงๆในไทยก็มีร้านอร่อยอร่อยจนรู้สึกว่าต้องกลับไปกินอีกเนี่ย
ต้องสามารถบินไปแค่กินเฉยๆได้
ดูดู
อย่าว่าหนูเวอร์มันอร่อย
แต่มันอร่อยจริงมันอร่อยจริง
<laughs> ใช่ไหม
อืม ถึงจะแบบต่อแถวนานบ้างบางเวลา
อืม รอนานมากเขาบอก
ต้องไปกินแล้วพี่เพื่อนต้องไปกินแล้ว
พี่เพื่อนกินบ่อยแล้วมั้ง เพื่อนไปญี่ปุ่น
แต่จริงๆในไทยก็มีแบบ ที่รสชาติคล้ายๆกันนะชื่อว่า อิคูชะราเมงมั้งรู้สึกว่าจะแบบ รสชาติคล้ายกับ อิชิรันราเมงของญี่ปุ่นมากเลย
อ๋อเหรอ มีคนเคยเอาจมูกข้าไปเป็นเล็บทำจมูกด้วย
แล้ว แล้วเขาและเองได้เห็นไหมตอนเขาทำออกมาแล้วอ๋อไม่แค่แบบเขาไป
ไม่เห็นไม่เห็น แค่รู้ว่าเขาบอกอะไรเงี้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ
อ๋อ
พี่เพื่อนอยู่ร้านทุกวันเลยเหรอคะ
เกือบทุกวันเลยครับ
มีไหมแบบมาซื้อชาที่ร้านกินแก้วเดียวแล้วนั่งดูเองทั้งวัน
ก็ไม่ทั้งวันนะแต่ก็แบบหลายชั่วโมงก็มี
นานประมาณไหน จริงเหรอ
อืม
ดีค่ะ <laughs> เอ็งของอะไร ทำไม ก็ ทาแก้ม